ริสุทธิ์ แด่ลูกศิษย์ทุกผู้ทุกคน ท่านพลโทสาธิตนามสกุลอะไร
พิธรัตน์
พิธารัตน์แม่ทัพภาคที่สามพร้อมกันด้วยลูกน้องบริวาร ลูกศิษย์ลูกหาทั้งหลายมวลที่ได้มาสร้างบารมีในวันนี้เป็นวันมงคลอย่างยิ่งเป็นวันขึ้นปีใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งเราและท่านทั้งหลายมีบุญกุศลอย่างยิ่ง ที่มีอายุ มาถึงในวันนี้ได้มาสร้างบุญญาบารมีสร้างบุญกุศล เราจะได้เกิดมาเป็นมนุษย์ก็ยาก จะได้มาพบพระพุทธศาสนาก็ยากจะได้พบพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ดีก็ยากจะได้สร้างบุญกุศล อายุยืนยาวถึงวันนี้ก็ไม่ใช่ง่ายฉะนั้นเรามีบุญกุศลอย่างยิ่ง ที่ได้เกิดมาพบพระพุทธศาสนาคำสอนที่เป็นอมตะ สัจจวาจาสัจธรรมคำสอน อันนำที่พ้นนำสัตว์ทั้งหลายพ้นจากทุกข์ได้ฉะนั้นเราท่านทั้งหลายอย่าได้ประมาทในชีวิต ปีหนึ่งผ่านไปแล้วปีใหม่ผ่านมาถึงมาเราก็พยายามสร้างบุญกุศลสร้างบารมีให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป อย่าประมาทในชีวิตของคนเราสรรพสัตว์ทั้งหลายที่เกิดมาในโลกนี้ ย่อมมีความเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น เมื่อเรายังมีชีวิตอยู่ก็พยายามสร้างบุญกุศลลมหายใจเข้าหายใจออกเรายังมีอยู่ สร้างบุญกุศลให้ยิ่งขึ้นไปเว้นจากการทำบาปอกุศลทั้งหลายสร้างกุศลบุญกุศลให้ยิ่งขึ้นไปด้วยกายสุจริตวาจาสุจริตจิตใจ สุจริตเราทำจิตใจให้ใสสะอาดปราศจากมลมลทินสิ่งเศร้าหมองทั้งหลาย พยายามกำจัด ขจัดความโลภความโกรธความหลงความมานะทิฏฐิออกออกจากจิตใจของเราจิตใจของเราให้เป็นสัมมาทิฏฐิคือความเห็นถูกเห็นชอบ สัมมาทิฏฐิมีแล้วก็พยายามบำเพ็ญกุศลให้ยิ่งขึ้น เดินตามทางสายกลางพุทธเจ้าสั่งสอน มัชฌิมาปฏิปทาทางสายกลาง ไม่ตึงเกินไปไม่หย่อนเกินไปปฏิบัติตามสายกลางไม่ว่าทางโลกทางธรรมต้องเดินสายกลางพุทธเจ้าสั่งสอนมัชฌิมาปฏิปทาสายกลาง แล้วก็พยายามปฏิบัติตามมรรคมีองค์แปดสัมมาทิฏฐิความเห็นชอบสัมมาสังกัปปะความดำริชอบสัมมาวาจามีวาจาชอบสัมมากัมมันตะมีการงานอันชอบสัมมาชีวะเลี้ยงชีวิตชอบ สัมมาวายามะมีความเพียรชอบสัมมาสติมีสติระลึกชอบสัมมาสมาธิมีสมาธิ จิตตั้งมั่นชอบพยายามปฏิบัติตามคำสอนพุทธเจ้าแล้วก็บำเพ็ญทานศีลภาวนาศีลสมาธิปัญญาให้เกิดขึ้นในจิตใจของเราให้ยิ่งขึ้นไปและสร้างบารมีสิบธาตุให้เต็มเปี่ยมมีทานบารมีศีลบารมี เนคขมะบารมีปัญญาบารมี วิริยะบารมี ขันติบารมี สัจจะบารมี อธิฐานบารมี เมตตาบารมี อุเบกขาบารมี ทัศบารมีทั้งสิบทัศ ถ้าเรามีบารมีสิบทัศนี้จึงจะได้ถึงพระนิพพาน ฉะนั้นเราท่านทั้งหลายทุกผู้ทุกคน เป็นพระโพธิสัตว์ทุกผู้ทุกคนที่ได้สร้างบารมีเกิดมาในโลกนี้ แต่ว่าพระโพธิสัตว์บารมียังไม่เต็มเปี่ยม ถ้าบารมีเต็มเราก็ไม่ต้องกลับมาเกิดอีก เราก็จะได้ไปสู่พระนิพพานที่เป็นแดนอมตะที่ไม่มีการเกิด การแก่ การเจ็บ การตายในโลกนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างไม่เที่ยง เราเกิดมาชั่วคราวมาสร้างบารมีสร้างบุญกุศล ในโลกนี้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นอนิจจังไม่เที่ยง ทุกขังเป็นทุกข์ อนัตตาไม่ใช่ตนโต ไม่ ไม่ใช่ตัวตนเรา <coughs> ไม่ ไม่มีสิ่งใดที่เราจะบังคับได้ พระพุทธเจ้าสั่งสอนไว้ สิ่งใดไม่เที่ยง สิ่งนั้นเป็นทุกข์ สิ่งที่เป็นทุกข์เป็นอนัตตา สัพเพธัมมาอนัตตา ธรรมทั้งหลายเป็นอนัตตา ไม่ใช่ตัวตนเรา บังคับอยู่ไม่ได้ เมื่อเรายังมีชีวิตอยู่ ก็พยายามสร้างคุณงามความดี สร้างบุญกุศล สร้างบารมีเจริญ ตามรอยพระอรหันต์ ตามรอยบาทของพระพุทธเจ้า ปฏิบัติตามคำสอน ตั้งสติให้ดี ทำหน้าที่ให้ถูกต้อง ให้เป็นพ่อที่ดีของลูก เป็นแม่ที่ดีของลูก เป็นครูบาอาจารย์ที่ดีของลูกศิษย์ เป็นลูกศิษย์ที่ดีของครูบาอาจารย์ เป็นลูกที่ดีของพ่อแม่ เป็นประชาชนที่ดีของประเทศชาติบ้านเมือง เป็น เป็นทหาร เป็นตำรวจที่ดีของประเทศชาติบ้านเมือง จงรับใช้แผ่นดิน แล้วก็ ทำหน้าที่ให้ถูกต้อง ตั้งจิตตั้งใจให้ดี แล้วก็พยายาม รักษา การเวลาให้ ให้มีคุณค่า วันเวลาเนี่ยมีคุณค่า วันเวลาผ่านไปเหมือนดังน้ำไหล รีบเร็วไวสร้างบุญกุศล วันเวลานี่มีค่าที่สุด ห้านาที สิบนาที ชั่วโมง สองชั่วโมง แล้วก็วันเวลามีค่า ถ้าเราสร้างบุญกุศล สร้างบารมีก็มีประโยชน์ ถ้าเราปล่อยเวลาผ่านไปโดยไร้ประโยชน์ เราไม่คิดไม่อ่านอะไร ไม่ทำอะไร ไม่พิจารณาข้างหน้าข้างหลัง ไม่ทำประโยชน์ตนประโยชน์แก่บ้านเมือง ประโยชน์แก่สังคม ประโยชน์แก่ประเทศชาติบ้านเมือง ไม่ทำความดีไว้ เราก็เกิดมาเสียชาติเกิด เกิดมาไม่มีประโยชน์อะไรสักอย่าง ไม่ได้ทั้งทางโลก ไม่ได้ทั้งทางธรรม เอ่อ เป็นคนที่ตาบอดทั้งสองข้าง พุทธเจ้าเปรียบเทียบบางมนุษย์บางคนเกิดมาเป็นคนที่ตาบอดทั้งสองข้าง บางคนเกิดมามี มีตาข้างเดียว บางคนมี มีตาอันสมบูรณ์ บางคนเกิดมา <coughs> ไม่มีตาก็มี เอ่อ เป็นคนตาบอดตามืดบอด พระพุทธเจ้าเทศนาอย่างนั้น คนที่มีตาสองข้างนั่นคือคนที่เกิดมาแล้วมีปัญญาที่จะหาทรัพย์สมบัติเงินทองเข้าของสมบัติภายนอกแล้ว แล้วก็มีปัญญาหาโลกุตตรธรรม หาสัจธรรม เห็นแจ้งอริยสัจธรรมทั้งสี่ เห็นทุกข์ เห็นสมุทัย เห็นนิโรธ เห็นมรรค เห็นทางพ้นจากทุกข์ ปฏิบัติตามคำสอนพระพุทธเจ้าและสร้างบุญกุศล สร้างบารมียิ่งขึ้นไปจนถึงพระนิพพานเรียกว่าคนที่เกิดมามีตาทั้งสองข้าง บางคนมีตาข้างเดียว รู้แต่มีปัญญาหาเงินหาทองเข้าของสมบัติเลี้ยงชีวิตไปวันๆ มีแต่หาเงินหาทองเข้าของสมบัติภายนอก แต่ว่าสมบัติอริยทรัพย์ภายในไม่หา เออไม่รู้จักบำเพ็ญทานศีลภาวนาไม่รู้จักคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ไม่สร้างบุญกุศลบารมีอะไรไว้สักอย่างเอออันนี้เป็นคนที่มีตาข้างเดียว แล้วก็ ตาอีกข้างที่จะเป็นโลกุตระที่พ้นทุกข์นั่นไม่มีตาเห็น บางคนนั่นน่ะ มีตาบริบูรณ์มีตาสมบูรณ์คือตาอริยสัจจะเห็นอริยสัจจะธรรมได้สี่เห็นทุกข์เห็นเหตุที่เกิดทุกข์เห็นความดับทุกข์เราเห็นมรรคทางที่จะนำตนให้ดับทุกข์อันนี้เรียกว่าคนมีตาสมบูรณ์คือพระอริยเจ้าทั้งหลาย บางคนเกิดมามีตาบอดทั้งสองข้างบางคนมีตาข้างเดียวบางคน มีไม่มีตาก็มีฉะนั้นเป็นคนตาบอดก็มีฉะนั้นเราท่านทั้งหลายมีบุญกุศลที่สุดแล้วที่เกิดมาในโลกนี้ก็พยายามสร้างบุญกุศลให้ยิ่งขึ้นไปในโลกนี้นี้ไม่มีอะไรเที่ยงแท้แน่นอนโลกกระทำแปดไม่มีอะไรเที่ยงแท้แน่นอนเป็นของเกิดอยู่ในโลกนี้คือมีลาภก็เสื่อมลาภมียศก็เสื่อมยศมีสรรเสริญก็มีนินทามีสุขมีทุกข์เป็นธรรมดาเมื่อได้ยศได้ลาภเราก็อย่าไปยินดีอย่าไปติดแค่นี้เราพยายามเอออย่าไปติดสมมุติเออแล้วก็เวลาเราเสื่อมลาภเสื่อมยศเราก็อย่าไปเสียใจมันทุกสิ่งทุกอย่างนะเป็นของธรรมดาธรรมชาติถ้าเราทำดีสร้างกุศลบารมีเราถึงนั่นนะถึงเวลาได้ก็ได้เองยศลาภสรรเสริญทุกสิ่งทุกอย่างเทวดาฟ้าดินประทานพรให้เราเองถ้าเราสร้างคุณงามความดีสร้างบารมีฉะนั้นเราและท่านทั้งหลายเกิดมาในโลกนี้เกิดมาชั่วคราวไม่มีอะไรเที่ยงแท้แน่นอน ทุกสิ่งทุกอย่างต้องคืนให้แก่ธรรมชาติเออไม่ว่า ธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมทุกสิ่งทุกอย่างเราอาศัยธาตุอาศัยลมอาศัยดิน อาศัยดินเพื่อละดินอาศัยน้ำเพื่อละน้ำอาศัยลมเพื่อละลมอาศัยไฟเพื่อละไฟ อาศัยโลกเพื่อละโลกอาศัยกิเลสเพื่อละกิเลสอาศัยตัณหา เพื่อละตัณหา อาศัย ธรรมเพื่อละธรรมทุกสิ่งทุกอย่างสัพเพธัมมาอนัตตาธรรมทั้งหลายเป็นอนัตตาเราบังคับอยู่ไม่ได้พระนิพพานก็เป็นอนัตตาธรรมเป็นสุญญตาธรรมที่พ้นจากโลกนี้ไปไม่ต้องมาเกิดแก่เจ็บตายอีกฉะนั้นพยายามสร้างคุณงามความดีสร้างบารมีให้แก่กล้ามันเจริญสมถกรรมฐานวิปัสสนาญาณให้เกิดขึ้นให้เห็นถึงอนิจจังทุกขังอนัตตาพระไตรลักษณ์ถ้าเห็นถ้าเห็นรูปนามสองประการแล้วก็เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาแล้วก็เห็นอริยสัจธรรมทั้งสี่ แล้วก็จะได้ถึงพระนิพพานฉะนั้นในวันนี้ซึ่งเป็นโอกาสอันดีท่านทั้งหลายได้มาสร้างคุณงามความดีสร้างบารมีในวันนี้มาขอพรก็ขอให้สำเร็จทั้งทางโลกและทางธรรมขอให้ได้รับใช้แผ่นดินประเทศชาติบ้านเมืองแล้วก็ทำประโยชน์ตน ให้ถึงที่สุดทำประโยชน์แก่สังคมประเทศชาติบ้านเมืองแล้วก็พากันปกป้องรักษาสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ให้รุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปในประเทศไทยแดนสยามแห่งเราขอให้ได้เป็นที่หนึ่งในโลกเราขอพระพุทธศาสนาจงรุ่งเรืองเราขอให้ท่านทั้งหลายจงมีปัญญาดวงตาเห็นธรรมสว่างไสวพ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัยอันตรายทั้งหลายให้สำเร็จทั้งทางโลกทางธรรมสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกสิ่งทุกประการด้วยเทอญ
สาธุ